ถอดฝาหอยของเขาออกมาได้นะคะ ก็เหมือนกับเต่าค่ะที่ไม่สามารถถอดกระดองออกมาได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ปากแล้วว่าโอ้โหสวยมากๆเห็นเท้าของน้องและก็เห็นน้องกำลังเคลื่อนที่แบบว่าดีใจแล้วก็แบบเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ ขอให้ได้เจออาหารที่แสนอร่อยอร่อยนะคะ กัญญาก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่นะคะ ขอให้ได้เจออาหารที่แสนอร่อยอร่อยนะคะ กัญญาก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่มาวันนี้นะคะ โอ้ยดีใจมากๆ ถ้ากัญญาไม่มาทิ้งขยะกัญญาก็จะไม่เห็นน้องขนาดนี้ใกล้ขนาดนี้นะคะ ได้สัมผัสแบบว่าตัวเป็นๆแบบว่าใกล้ค่ะเพื่อนๆ แต่เสียดายกัญญายังไม่เคยเห็นน้องทานอาหารนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าปากของน้องจะอยู่ระหว่างหนวดนะคะ ตรงข้างล่างนะจ๊ะเด้อ ถอดฝาหอยของเขาออกมาได้นะคะ ก็เหมือนกับเต่าค่ะที่ไม่สามารถถอดกระดองออกมาได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆจ๋า สิ่งที่ยื่นออกมาน่าจะเป็นหนวดของน้อง ไม่งั้นก็จะเป็นงวงของน้องหรือว่า อ่า อ่าหลายๆอย่างนะคะ ที่กัญญาศึกษามาน่าจะแบบสวยจริงๆ โอ้ตื่นเต้นมากๆที่ได้เจอนะคะ วันนี้ไปดูกันเลยนะคะว่าน้องหอยทากเขาจะทำอะไร อย่าบอกกัญญาปากแล้วว่าโอ้โหสวยมากๆเห็นเท้าของน้องและก็เห็นน้องกำลังเคลื่อนที่แบบว่าดีใจแล้วก็แบบเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น้องหอยทากที่แบบว่าสวยนะคะ เห็นไหมขนาดนี้ดีใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม ตื่นเต้นจริงๆจ้าเห็นไหมกัญญาไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะ เห็นแบบว่าตัวไหมแบบว่าตัวของน้องสวยมากๆที่เป็นก้นหอยนะคะ ลายสวยจริงๆจะมีสามสีนะคะเพื่อนๆเนาะที่กัญญามองเห็นเนาะ แล้วก็เห็นหนวดของน้องนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ้าน่ารัก แล้วก็เห็นชัดๆไปเลยนะคะ ว่าหนวดของน้องสวยงามขนาดไหนนะคะเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โหเห็นชัดๆไปเลยจ้าเพื่อนๆจ้า ขอบคุณมากๆจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ้าจะเป็นน้องหอยทากนะคะเพื่อนๆจ๋ากัญญาคิดว่าน่าจะใช่นะคะ เพื่อนๆเคยรู้หรือเปล่าว่า ส่วนประกอบในตัวของน้องหอยใกล้ขนาดนี้ดีใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม ตื่นเต้นจริงๆจ้าเห็นไหมกัญญาไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะ เห็นแบบว่าตัวเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณจริงๆ ก็ให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ โชคดีมากๆ ราบรื่นทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะคะเพื่อนๆแต่เสียดายกัญญายังไม่เคยเห็นน้องทานอาหารนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าปากของน้องจะอยู่ระหว่างหนวดนะคะ ตรงข้างล่างนะจ๊ะเด้อ มาวันนี้นะคะ โอ้ยดีใจมากๆ ถ้ากัญญาไม่มาทิ้งขยะกัญญาก็จะไม่เห็นน้องขนาดนี้ใกล้ขนาดนี้นะคะ ได้สัมผัสแบบว่าตัวเป็นๆแบบว่าใกล้แล้วก็น้องหอยทากที่แบบว่าสวยนะคะ เห็นไหมแบบว่าตัวของน้องสวยมากๆที่เป็นก้นหอยนะคะ ลายสวยจริงๆจะมีสามสีนะคะเพื่อนๆเนาะที่กัญญามองเห็นเนาะ แล้วก็เห็นหนวดของน้องนะแล้วก็น้องหอยทากที่แบบว่าสวยนะคะ เห็นมันรู้หรือเปล่าว่าช่องปากของน้องหอยทากอยู่ตรงไหน เขาจะอยู่ตรงกลางระหว่างตรงที่มีหนวดแบบว่ายื่นออกมาค่ะเพื่อนๆจ๋าตรงนั้นจะเป็นน้องหอยทากนะคะเพื่อนๆจ๋ากัญญาคิดว่าน่าจะใช่นะคะ เพื่อนๆเคยรู้หรือเปล่าว่า ส่วนประกอบในตัวของน้องหอยโชคดีมีชัยจ้าบ๊ายบายจ้า ก็นำความสวยงามของน้องหอยมาฝากเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายนะคะจ้า น้องมีความสามารถมากๆเลยโอ้ย เดินทางปลอดภัยนะคะคุณน้องหอยทากผู้น่ารักจ้าเดินทางปลอดภัย ให้ดูชัดๆไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าว่าน้องหอยทากแบบว่าสวยงามขนาดไหนและกัญญาเห็น เห็นความน่ารักแล้วก็น้องหอยทากที่แบบว่าสวยนะคะ เห็นเปลือกก้นหอยนะคะที่เป็นลายๆที่โค้งๆมีหลายๆสีนะคะ น้องสวยมากเลยน่าจะเป็นสีแดงก็สีขาวแล้วก็สีดำนะคะเพื่อนๆที่กัญญาสวยจริงๆโอ้ตื่นเต้นมากๆที่ได้เจอนะคะวันนี้ไปดูกันเลยนะคะว่าน้องหอยทากเขาจะทำอะไร อย่าบอกกัญญากัญญาเห็นหนวดของน้อง โอ้ยแบบ เห็นเห็นเห็นแบบ เห็นตาของน้องแล้วก็เห็นแบบเห็นงวงเห็นช่องที่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณจริงๆ ก็ให้เพื่อนๆโชคดีนะคะโชคดีมากๆราบรื่นทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะคะเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณจริงๆ ก็ให้เพื่อนๆโชคดีนะคะโชคดีมากๆราบรื่นทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะคะมากๆนะคะเพื่อนๆกัญญาดีใจมากๆเลยที่ได้แบบว่าคลิปน้องเป็นห่วงจังเลยจ้า เพื่อนๆจ้าอุ้ยตื่นเต้นนะ โอ้โหคุณทำได้ไง โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ้ามองเห็นเนาะ แล้วน้องก็จะมีว่าท่อน้ำเข้านะคะเพื่อนๆแล้วสีเป็นห่วงจังเลยจ้า เพื่อนๆจ้าอุ้ยตื่นเต้นนะ โอ้โหคุณทำได้ไง โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ้ารักแล้วก็เห็นชัดๆไปเลยนะคะว่าหนวดของน้องสวยงามขนาดไหนนะคะเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โหเห็นชัดๆไปเลยจ้าเพื่อนๆจ้านะคะขออภัยก็ใช้คำแบบธรรมดาธรรมดาฟังง่ายๆแล้วกันเนาะ ค่ะเพื่อนๆจ๋ากัญญาตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่ได้เจอน้องหอยทากวันนี้ดูนะเป็นห่วงจังเลยจ้า เพื่อนๆจ๋าอุ้ยตื่นเต้นนะ โอ้โหคุณทำได้ไง โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆโชคดีมีชัยจ้าบ๊ายบายจ้า ก็นำความสวยงามของน้องหอยมาฝากเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายนะคะสิ่งที่ยื่นออกมาน่าจะเป็นหนวดของน้องไม่งั้นก็จะเป็นงวงของน้องหรือว่า อ่า อ่าหลายๆอย่างนะคะที่กัญญาศึกษามาน่าจะแบบนะคะ ขอให้ได้เจออาหารที่แสนอร่อยอร่อยนะคะกัญญาก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะขอบคุณที่ น้องมีความสามารถมากๆเลยโอ้ย เดินทางปลอดภัยนะคะคุณน้องหอยทากผู้น่ารักจ้าเดินทางปลอดภัยเปลือกก้นหอยนะคะที่เป็นลายๆที่โค้งๆมีหลายๆสีนะคะ น้องสวยมากเลยน่าจะเป็นสีแดงก็สีขาวแล้วก็สีดำนะคะเพื่อนๆที่กัญญาโชคดีมีชัยจ้าบ๊ายบายจ้า ก็นำความสวยงามของน้องหอยมาฝากเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายนะคะโชคดีมีชัยจ้าบ๊ายบายจ้า ก็นำความสวยงามของน้องหอยมาฝากเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายนะคะ ถอดฝาหอยของเขาออกมาได้นะคะ ก็เหมือนกับเต่าค่ะที่ไม่สามารถถอดกระดองออกมาได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็น้องหอยทากที่แบบว่าสวยนะคะเห็นจะเป็นน้องหอยทากนะคะเพื่อนๆจ๋ากัญญาคิดว่าน่าจะใช่นะคะ เพื่อนๆเคยรู้หรือเปล่าว่า ส่วนประกอบในตัวของน้องหอยหลังนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็หอยทาก ก็ไม่สามารถเป็นห่วงจังเลยจ้า เพื่อนๆจ๋าอุ้ยตื่นเต้นนะ โอ้โหคุณทำได้ไง โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ากัญญาเห็นหนวดของน้อง โอ้ยแบบ เห็นเห็นเห็นแบบ เห็นตาของน้องแล้วก็เห็นแบบเห็นงวงเห็นช่องไหมแบบว่าตัวของน้องสวยมากๆที่เป็นก้นหอยนะคะลายสวยจริงๆจะมีสามสีนะคะเพื่อนๆเนาะที่กัญญามองเห็นเนาะ แล้วก็เห็นหนวดของน้องนะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวกัญญามาเล่าให้ฟังนะคะกัญญาไปศึกษามานะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะมีเปลือกนะคะเปลือกก็อยู่ข้างนอกที่เป็นลายๆนะคะใกล้ขนาดนี้ดีใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม ตื่นเต้นจริงๆจ้าเห็นไหมกัญญาไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะ เห็นแบบว่าตุ๊นะคะขออภัยก็ใช้คำแบบธรรมดาธรรมดาฟังง่ายๆแล้วกันเนาะ ค่ะเพื่อนๆจ๋ากัญญาตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่ได้เจอน้องหอยทากวันนี้ดูน่าจะเป็นน้องหอยทากนะคะเพื่อนๆจ๋ากัญญาคิดว่าน่าจะใช่นะคะ เพื่อนๆเคยรู้หรือเปล่าว่า ส่วนประกอบในตัวของน้องหอยที่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณจริงๆ ก็ให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ โชคดีมากๆ ราบรื่นทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะคะตัวเป็นๆและแบบว่าสัมผัสได้แบบว่าใกล้ชิดขนาดนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า น่ารักจริงๆเห็นไหม ไม่กลัวกัญญาด้วยนะคะ ไม่กลัวเลยน้องเคลื่อนที่ไปช้าๆมากๆ แล้วก็น่ารักจริงๆค่ะเพื่อนๆจ๋า กัญญาก็นำความน่ารักโชคดีมีชัยจ้าบ๊ายบายจ้า ก็นำความสวยงามของน้องหอยมาฝากเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายนะคะ เปลือกก้นหอยนะคะ ที่เป็นลายๆที่โค้งๆมีหลายๆสีนะคะ น้องสวยมากเลยน่าจะเป็นสีแดงก็สีขาวแล้วก็สีดำนะคะเพื่อนๆที่กัญญานะคะ ขออภัยก็ใช้คำแบบธรรมดาธรรมดาฟังง่ายๆแล้วกันเนาะ ค่ะเพื่อนๆจ๋ากัญญาตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่ได้เจอน้องหอยทากวันนี้ดูน่าจะเป็นน้องหอยทากนะคะเพื่อนๆจ๋ากัญญาคิดว่าน่าจะใช่นะคะ เพื่อนๆเคยรู้หรือเปล่าว่า ส่วนประกอบในตัวของน้องหอยเป็นห่วงจังเลยจ้า เพื่อนๆจ๋าอุ้ยตื่นเต้นนะ โอ้โหคุณทำได้ไง โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหอยทากเนาะกัญญาอาจจะ